ดีเพื่อนๆ พักเหนื่อยค่ะ ยายลงมาใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่ปุ๋ยเบาๆมาเป็นเพื่อน อ่า มาใส่ปุ๋ยเอ่อมะขามหวานค่ะเพื่อนๆมะขามหวานพันธุ์สีทองกับพันธุ์สีชมพู ข้างล่างสวนยายเลยนะคะ เหนื่อยทั้งคนทั้งหมา <laughs> เหนื่อยเหรอลูก มาเป็นเพื่อนยาย มานั่งใต้ต้นลำไยเพื่อนๆเอ้ยนี่ค่ะ <laughs> ชาวสวนเนาะจ้ะบรรยากาศ อันนี้ข้างล่างสวนยายนะคะลำไยยายไม่ได้เกิด ไม่ได้มีในฤดูนะ น่าจะประมาณเดือนธันวาถึงจะโตนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดีอย่างหนึ่งของยายไม่ไม่ออกในฤดูนะคะ อยู่ใต้เหนื่อยค่ะเพื่อนๆ นั่งพักก่อน <laughs> เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วฮ่าชาวสวนชาวสวนค่ะเพื่อนๆ นั่งก่อน ฮ่าฮ่าอยู่ใต้ต้นลำไยนี่แหละใส่ยังไม่หมด เราจะไปเอาปุ๋ยใส่ใจใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้ไก่ค่ะเพื่อนๆ มาเอาปุ๋ยก่อนฮ่า <laughs> ชาวสวนชาวสวนค่ะเพื่อนๆ มาเอาปุ๋ยนี่ค่ะหิ้วแล้วก็เข็นไป <laughs> ใส่ลำไยก่อนนะคะ ใส่ต้นละถุงสองถุงค่ะเพื่อนๆ ของยายปุ๋ยชีวภาพนะคะ นี่ค่ะ นี่ นั่งพักก่อน เหนื่อย <laughs> อ่าค่ะอืมก็อากาศดีค่ะเพื่อนๆจ้ะ อากาศดี แล้วเหนื่อยเราก็พักอย่างนี้นะจ้ะนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิป นี่คือชาวสวน เหนื่อยเราก็พักจ้ะเพื่อนๆ ไม่เป็นไร สวัสดีนะคะ